อืม
โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวจะฟังน้องๆอีกคนหนึ่งนะครับ
น้ำเปล่า ใส่ขวดเฉย
ก็เดี๋ยวให้น้องตะวันนะครับ เป็นตัวแทนของในส่วนของนิสิตนักศึกษานะครับ ได้มาพูดถึงประเด็นอีกสักครู่หนึ่งนะครับ
มันต้องเย็นมาถึงหอม
ใช่นะครับ
ๆน้ำเปล่า
สวัสดีทุกคนนะคะก็
ใส่แต่ขวดเฉย
วันนี้นะคะก็พวกเรามาเรียกร้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าเบี้ยชราเรื่องค่าน้ำมันหรือว่าค่าเทอมอะไรต่างๆค่ะซึ่งมันควรจะเป็นสวัสดิการที่พวกเราเนี่ยสมควรที่จะได้อยู่แล้วตั้งแต่แรกจริงๆพวกเราไม่จำเป็นที่จะต้องมายืนอยู่ในวันนี้ตรงนี้เลยด้วยซ้ำแต่ว่าจริงๆแล้วรัฐบาลเนี่ยควรจะเป็นคนที่จัดการสวัสดิการเหล่านี้ทุกอย่างให้พวกเราเอง เพราะฉะนั้นค่ะจริงๆตอนแรก หนูเนี่ยแชร์โปสเตอร์ของงานวันนี้แล้วทีนี้มี บุคคลท่านหนึ่งมาคอมเมนต์ว่าเขาก็คอมเมนต์ยาวมากแล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่าอย่าฝันเฟื่องขยันอดทนก็ไม่อดตายทีนี้หนูก็ไม่ได้ทำการตอบคอมเมนต์อะไรนั้นไปแต่ว่าทีนี้ พอได้มีพื้นที่ตรงนี้ในการพูดคุยกับทุกคนได้มีมาปราศัยในวันนี้ก็อยากจะพูดคุยว่า อยากให้ทำความเข้าใจใหม่ว่าไอ้คำว่าขยันอดทนก็ไม่อดตายเนี่ยมัน ไม่สามารถใช้ได้กับประเทศนี้จริงๆเพราะว่าการแค่จะลืมตาอ้าปากในประเทศนี้มันก็ถือว่ายากพอตัวแล้วเพราะฉะนั้น อยากให้ทุกๆท่านฟังไม่ว่าจะเป็นพี่ตำรวจก็ตามหรือว่าใครก็ตามที่คิดเห็นว่าการที่เรามาประท้วงในนี้มันไม่จำเป็นทั้งๆที่เราประท้วงเพื่อสิ่งที่เราสมควรจะได้เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกๆท่านนะคะที่คิดเห็น อีกแบบนึง วางอคติลงแล้วก็ลองฟังสิ่งที่พวกเราเรียกร้องจริงๆว่าพวกเราเรียกร้องไปเพื่ออะไรเรียกร้องไปเพื่อสิ่งไหน การศึกษาที่ควรจะเข้าถึงได้หรือสวัสดิการที่ควรจะเข้าถึงได้หรือไม่ว่าจะเป็นเบี้ยชราเนี่ยเบี้ยชราทุกวันนี้ก็คือได้เดือนละ600แต่ว่า ลองคิดดูนะคะว่าเราจะอยู่ยังไงกับเงินแค่600 บาทต่อเดือน แค่วันหนึ่งเนี่ยค่าข้าวเราก็ต้องเสียไปเท่าไหร่แล้วทุกวันนี้ค่าครองชีพก็คือสูงมากค่าข้าวไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพอย่างถูกก็ 40 บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สัญลักษณ์ก็คือคนเข้ากับคนไง
คือจริงๆ600 บาทเนี่ยไม่สามารถอยู่ได้เลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น ก็เลยอยากให้ทุกท่านเนี่ยวางอคติแล้วก็ฟังนะคะว่า
นะ
สิ่งที่เราควรจะได้เนี่ยสวัสดิการที่เราควรจะได้เนี่ยพวกท่านไม่อยากได้หรอ
อะไรนะ เข้า31 ไม่ใช่เหรอ
แล้วทำไมถึงจะต้องขยันอดทนแต่ไม่อดตาย
บอกพรุ่งนี้ 200 นั่นเหรอเอาแล้ว
ทั้งที่เราสมควรจะได้สิ่งที่ดีมากกว่านี้ชีวิตที่ดีมากกว่านี้
จะปล่อยให้มันพลาดไปให้มันทำไม
แล้วก็ อีกอย่างนะคะอย่างวันนี้ขอเน้นเรื่องเบี้ยคนชราก็คืออย่างที่บอกไปว่าทุกวันนี้เราได้เดือนละ600แต่ว่าเรามาเรียกร้องให้ คนชราเนี่ยได้เดือนละ 3,000 เรียกร้องเพื่อพ่อแม่ของเราเพื่อ ปู่ย่าตายายของเราเพื่อจะได้สวัสดิการที่ดีกว่านี้เพื่อที่ท่านจะได้อยู่ได้ด้วยตนเองโดยที่ท่าน ไม่ต้องทำงานใน อายุที่เยอะแล้วหรือว่าในอนาคตที่ลูกหลาน อาจจะไม่ได้มีแรง support มากพอที่จะไปเลี้ยงดูพวกท่านนะคะเพราะฉะนั้นเราเรียกร้อง 3,000 บาทเนี่ยมันไม่ได้ถือว่ามันมากเกินไปเลยสำหรับรัฐบาลที่จะจัดสรรให้ คนชราทั้งหลายในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้เพราะว่า อาจจะมีความคิดออกมาที่ว่า ก็รัฐบาลลำบากในเศรษฐกิจแบบนี้ในช่วงแบบนี้ใน การแพร่ระบาดโรคแบบนี้แต่ว่า เราลองมาคิดดูว่ารัฐบาลเนี่ยลำบากจริงๆหรือเปล่ารัฐบาลไม่ได้ลำบากนะคะรัฐบาลเนี่ยมีงบประมาณจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นงบกองทัพหรือว่างบกษัตริย์ 30,000 ล้านที่สามารถ ผ่านร่างไป ก็คือแทนที่จะเอางบประมาณเหล่านั้นที่ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้แทนที่จะให้ประชาชนแต่ว่ากลับไม่ได้ประชาชนกลับไม่ได้รับสิ่งที่พวกเขาสมควรจะได้เพราะฉะนั้น
แผ่นรอง
3,000 บาทต่อเดือนสำหรับบุคคลสำหรับคนชราเนี่ยมันไม่ได้มากเกินไปเลยค่ะเพื่อพ่อแม่ของพวกเราเพื่อปู่ย่าตายายของพวกเราเพราะฉะนั้นลองฟังและ
ของแม่กระเทยเหรอ พี่ก็แจกดิ
ลองนำไปคิดดูนะคะว่าสิ่งที่พวกเรามาเรียกร้องวันนี้เนี่ย
แหน
มัน
ของแม่กระเทยป่ะพี่เจี๊ยบ
ไม่จำเป็นจริงๆหรอหรือว่ามันเป็นสิ่งที่เราสมควรจะได้พ่อแม่ของเราสมควรจะได้หรือเปล่าขอบคุณค่ะ
ครับก็เดี๋ยวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นประเด็นนะครับ อีกประเด็นหนึ่งสำคัญนะครับ ก็เดี๋ยวขอเรียนเชิญ พี่ศรีไพรนะครับ มาพูดคุยนะครับ ในเกี่ยวกับอุดหนุนเด็กเล็กใช่ไหมฮะ อ๋อ3,000ใช่ไหมครับ
เด็กแรกเกิด
โอเคโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นผู้กระทบโดยตรงนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญเลยก็ได้ครับเรียนเชิญเลยครับ จะได้มาคุยประเด็นนี้3,000นะครับ
ขอบคุณน้องเจมส์นะคะ คือจริง ๆ แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก